ขอกากสำหรับหนึ่งอยู่กับช่องเออช่องของอาปากไม่ใช่จะจะมาเล่นเกมเออ
นะครับวันนี้นะครับเอมเบอร์นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกมหุ่นนะครับ
โรบัตนะครับ แล้วก็จะมาเล่นด้วยกันนะครับซึ่ง
โรบอท
ไว้ไว้จะใช้ใช้ชื่อเดิมเพราะว่าเกมผมเนี่ยมันเป็นอะไรเมื่อครับคุณเออมุมมันล็อกหมดเลยครับ
ปาก
ใช่ครับ มันมันล็อกมันล็อกหมดเลยนะครับ ใช่ มันล็อกหมดแล้วผมก็เล่นไม่ได้ตลอดกาลผมต้องมาเล่นกับเพื่อนผมเนี่ย ไม่สองพันยี่สิบสามไม่นะต้องฆ่ามันให้ได้ สองพันยี่สิบสามคือตัวอันตรายอันตรายอันตรายมันมีได้รู้ขนาดนั้นวะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูว่าแล้ว เอ้ยถามบางตานี่หว่า
อย่ายิงฉันฉันขอร้องอ่ะฉันขอยิงนายสักตาเดียวเถอะ
ยังไงนายก็ต้องเสียชีวิตอยู่ดีอ่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวหมดเร็วเกินนี่
กูกูเก่งกับมึงไง
อ่า
เหี้ยพี่ตัวรุ่นพี่เกือบโตแต่สู้กูไม่ได้เงอ
โอ้ยคือตัวไอ้หนุ่มเอ้ยตัวเล็กนี่เล็ก
นั่นมันชื่อเพื่อนกู <laughs> เว้ย อะไรวะนั่นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมือติดมือสายฟ้าด้วยเหรอเฮ้ยหัวตัวเล็กโคตรตึงนี่นอนล้มไปเลย
อุ้ยหัวยาวหัวแหลมไอ้น้ำ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอืม
มันมีสารพิษกดที่เป็นสารมันลังสูงอุ้ยเต็มข้นเลยพอได้ยิงกูอ่ะ
เต็มเลย
พอมายิงกูแล้วพี่มันเต็มเร็วขึ้น
ฮะ
เออเต็มแล้วพี่ผมอาเธอร์
ไปตายไส้เหล็กขี้อ่ะ
อย่ามองเครื่องกูนะไอ้เด็กสุม
มึงมึงเรื่องผมมึงเรื่องผมแค่สองตัวไม่ใช่เหรอ
อะไรไม่ได้ผมสองตัว
แล้วแล้วปืนกูพังไปสองอันนั้นก็คือปืนเลเซอร์
โอ้ย
ขอให้เธอโชคร้าย มีโรคสีเลือดยังไงอ่ะ
หาได้อยู่
สไปเดอร์เดอร์สไปเดอร์แมนอ่ะเออสไปเดอร์แมนอ่ะ
ถ้านายมีหุ่นตัวเล็กไม่รู้เลยดีกว่า อ้าวหลายคือถามบางตาเพื่ออีกไปเด้อ ยังไงจะก็เข้ามาแต่ที่ข้าที่ข้าที่ข้าที่หัวที่หัวตั้งเรื่องมา
โอ้ยรู้รู้รู้ อีฟอีฟอีฟเร็วเร็วมึงมาแอะ เอาเอากูกากเอากูเอาอาเธอร์มาใช้อ่ะ อ้าวกูรีเพื่อกับว่ายิงศพกูซ้ำหมออีสารเลวอีก
นี่ใส่หัวเสียสุดแล้วสักหน่อยเพื่อเราจะดูดูของเรา นี่ไงมันคนแรกกู
สมน้ำหน้า ตีอะไรปะตีข้างล่างแล้วนะ มันได้ปืนเหมือนกูเลย มาวิดีโอนะเข้าสิบล้านเลย นี่เดี๋ยวเพื่อนจุดวิวผมมีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู นี่ไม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 ่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี้ไปมึงพักกูก่อนพักกูก่อนนะคนจะทำอะไรกับนายนะ อันอันอันเอ่ออันไหนเนาะอันนี้คือศพนายใช่ปะ
แล้วแม่เราเปล่า
เออไม่ค่ะแบบ
ฮะ
ไม่ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตึกผมไปจังอะ มันไม่จริง ไม่จริงอ่ะ
ไม่กินไม่ลง
นั่นโดนนะหลังพ่อโดน
หมูเย็นไง
ไม่
ก็ปืน